ครับนี่ก็เป็น <coughs> ที่ แต่ก่อนก็จะมีเป็นสถูปใหญ่อ่าเป็นสถูปใหญ่ที่ ถูปที่เก็บอัฐิของ พระสารีบุตร แล้วก็ที่เล็กๆนี่ก็จะเป็นของพระอรหันต์อรหันตสาวก หรือว่าเป็นพระอรหันต์ที่ อ่าได้ นิพพานแล้วก็เขาก็ทำ ถูปไว้ครับ
แล้วแล้วมี พระบรมเอ่อพระอธิธาตุอยู่ในนี้ไหมคะ
มีมีครับมีก็จะมีตาม สถูปต่างๆก็ถือว่าเป็น <coughs> สถูปที่ เก็บ อัฐิธาตุของพระอรหันต์นะครับพระ ธรรมดาเขาก็ไม่ได้เอาไม่ได้เอามาไว้นะครับจะเป็นพระอรหันต์ล้วนๆ พระธรรมดาก็ถือว่าไม่ได้ เอามาเก็บไว้นะครับ <coughs> แล้วก็ในครั้งก่อนก็มี ในสมัยพุทธกาลก็จะเป็นวัดนะครับเป็นวัดเป็นอะไรแล้วก็ ก็มีพระที่มาอยู่ แล้วก็มา <coughs> ในยุคพศสี่ร้อยนะครับแล้วก็มี เป็นวัดที่เจริญขึ้นมาแล้วก็ในพยุคพศหกร้อยก็เป็น เป็นยุคที่ เป็นมหาลัย เป็นมหาลัยนาลันทาขึ้นมานะครับ เนี่ย สามหมื่น ก็เรียนแต่พระไตรปิฎกครับมีแต่พระไตรปิฎกมี เฉพาะไม่ได้ไม่มี อันนี้ก็เป็นต้นไทรอ่าหรือต้นชัปปารานิโคต อ่า
บางส่วนผุ
อินเดียเขาก็จะเคารพต้นไม้ ให้ความสำคัญต่อต้นไม้ ไม่ทำลาย ไม่ทำลายต้นไม้
ไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ย อ่านเล่น
เป็นความยิ่งใหญ่ถ้าเรานึกถึงตอนที่ ในสมัยพระถังซัมจั๋งหรือสมัยที่พุทธศาสนาหรือว่าสมัย ที่มันสมบูรณ์อ่ะรู้สึกว่าดู
อืม
อาคารมีห้องครัวมี
อืม
อาคารแปดอาคารแล้วก็มีแต่ละอาคารสูงห้าชั้นอ่ะ แล้วก็มีสถูปเจดีย์ก็มีใหญ่ขึ้นมา
สถาปนิกเก่งนะคะในยุคนั้นแต่ยังไม่มีนะคำว่าสถาปนิกเนี่ย
อ่า ใช่ <coughs> ของก็ก่อนก็ไม่ได้
เดียว
ไม่ได้เรียนนะครับอาศัย ในสมัยเรียนตักกศิลาครับ
อ๋อ
ตักกศิลาก็มีนะมีสมัยตักกศิลาเป็น
เป็นช่างเหรองั้นเถอะ
อ่าเรียกว่าศิวกรนะ
ค่ะศิวกร
อ่าศิวกรก็เป็น ผู้ที่ทำในเรื่องของ การก่อสร้างอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นของเก่านะ
เป็นส่วนโรงครัวเหรอคะท่าน
ใช่ถูก ไม่ใช่เป็นที่เก็บอัฐิของพระอรหันต์โรงครัวอยู่ทางนู้น
พระอรหันต์หมด
โรงครัวอยู่ทางนู้นครับ
ส่วน
อ่า
อันนี้เป็นบริเวณที่เก็บพระ
ใช่เป็นเรือนสถูปไง
สถูป
ถ้าเรามาดูอ่าถ้าบ้านเราก็สมัยอ่า ที่อยุธยาหรือแถวอ่านครนะ
อืม
ครับ ก็มีความสมบูรณ์ นั่นก็เป็นของเก่าเท่านั้นนะโยมนั่นดู ของเก่าไม่ใช่ของใหม่นะ อ่าหลายพันปีมาแล้วดูดิ
ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น
พระอรหันต์ทั้งนั้นนะครับพระหันหน้าหันหลังไม่จะมาเขาไม่เอามาไว้ เอาแต่พระอรหันต์ล้วนๆ
ล้วน หันหน้าหันหลังไม่เอามา
ไม่เอามา เสียเสียปูนเขาเฉย <laughs> เอาพระ ธรรมดาที่ยิ่งใหญ่ อันนี้ก็เป็นมหาลัยหมดนะครับมีที่ที่ต้องสี่พันไร่นะ
โอ้
สี่พันไร่
แล้วปัจจุบันนี้เป็นของใครคะรัฐบาลใครดูแล
ของเป็นรัฐบาลเป็นกรมโบราณคดีเขา
กรมโบราณคดีดูแล
ใช่
อันเนี้ยสวย เฉพาะนั้นเลยนะซูมเข้าไปเลยนะ ซูมเข้าไปเลยสวย
มันก็
พระพุทธรูปชัดๆอ่ะ
<coughs> เป็น ส่วนนี่ก็เป็นของเก่านะครับอันนี้เป็นของพระสารีบุตรนะครับ นี่เป็นที่เก็บอัฐิของพระสารีบุตรนะครับตัวเนี้ย
อืมแล้วพระโมคคัลลาอยู่ข้างหน้า
เอานะโมคคัลลานะทางโน้นนะครับเนี่ยพระโมคคัลลานะนี่เป็นสารีบุตรครับ
อ่างั้นก็ต้องถ่ายเพราะเมื่อกี้เข้าใจผิด
สารีบุตร
นี่
อ่าเป็นของเก่าแท้นะครับไม่ใช่เป็นของใหม่
อืมไม่ใช่ของทำใหม่
ไม่ใช่ของใหม่
แล้วนี่เขาก็ทำร่องน้ำนะ
อ่าเพราะว่ามันความ ที่อ่าเขาเรียกว่า เวลาน้ำอินเดียนี่มันตกมันก็ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
ภูมิปัญญา อืม
ฉะนั้นเขาเพื่อจะไม่ให้ธรรมดาเพื่อไม่ให้น้ำท่วมไม่ให้เดือดร้อนของพระสงฆ์ก็
ค่ะ
ระบบน้ำเขาดีนะครับ
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญ
ระบบระบายระบบส่ง
คือแต่ก่อนเขาทำระบบทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะเขาก็ทำระบบได้ดีมาก
อืม นั่นไง